นี่แกเปิดประตูให้ฉันหน่อย แกจะคืนเงินฉันวันไหน ได้ยินไหมฉันบอกให้เปิดประตู แกอย่าคิดนะว่าแกจะหนีฉันพ้น ยังไงฉันก็จะตามทวงเงินของฉันคืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์
ผู้หญิงคนนี้คือแม่ของฉันเอง
ฉันบอกให้เปิดประตู อ่ะ นี่คือรายจ่ายทั้งหมดที่ฉันดูแลแกมาจนถึงทุกวันนี้
อะไรอะคะแม่
เอ้า ก็ค่าเทอม ค่าขนม ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่าง ที่ฉันดูแลแกจนถึงทุกวันนี้ ทั้งหมดสองล้านบาท
ฮะสองล้าน หนูจะเอาเงินที่ไหนมาให้แม่ล่ะคะ
ฉันให้เวลาแกหนึ่งปี แกต้องหาเงินมาคืนฉันให้ครบทุกบาททุกสตางค์ ต่อไปนี้ฉันจะได้สบายสักที
แม่ไม่เคยเห็นด้วยกับฉัน ไม่ว่าฉันจะทำอะไร
นี่แกจะออกไปไหน นี่แต่งตัวอะไรของแกไปเปลี่ยนชุด
หนูไม่เปลี่ยนค่ะ หนูแค่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อน
ใครสั่งใครสอนให้แต่งตัวแบบนี้ ไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้
หนูไม่เปลี่ยนค่ะ แม่หลีกไป
ฉันไม่ให้แกไปไหนทั้งนั้นอยู่ในห้องนี้แหละ
แม่ แม่เปิดประตูก่อนนะคะแม่ แม่ แม่คอยขัดฉันตลอด แม้แต่เรื่องความรัก พี่เลเดี๋ยวเราเข้าห้องกันดีกว่านะคะ
นางใบเตย ใครสั่งใครสอนให้แกพาผู้ชายเข้ามาในห้องสองต่อสองแบบนี้
แม่แต่พี่เลอะแฟนหนูนะ
แกจะเถียงฉันเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องมายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ฉันบอกให้ออกไปไงล่ะ
ฉันได้แต่สงสัยว่าทำไมฉันถึงไม่มีแม่แบบคนอื่น เออฉันมาเซ็นรับเงินเดือนค่ะ
คุณใบเตยคะ เมื่อกี้แม่ของคุณมาเซ็นรับเงินเดือนไปแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ แบบนี้ฉันยังจะเรียกเขาว่าแม่ได้อีกไหม
มีของมาส่งครับ นี่ของคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ใบเตย ถ้าลูกได้อ่านจดหมายนี้ แสดงว่าแม่ไม่ได้อยู่กับลูกแล้ว ต่อไปแม่คงไม่ได้เจอลูกอีก แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำไม่ดีกับลูกเสมอมา แต่ที่แม่ทำแบบนั้น เพราะแม่รักและเป็นห่วงลูกมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวของลูก แม่กลัวว่าคนอื่นจะมองลูกไม่ดี ส่วนเรื่องแฟนของลูก แม่ไม่อยากให้ลูกสาวของแม่ถูกหลอก แม่เลยต้องเข้าไปห้าม และเรื่องเงินเดือนของลูก จริงๆแล้ว แม่ไม่ได้เอาเงินของลูกไปใช้แม้แต่บาทเดียว แต่แม่เก็บเงินของลูก ไว้ในบัญชีนี้ แม่ตั้งใจจะเก็บเงินไว้ให้ลูกใช้ ในวันที่แม่ไม่อยู่ แม่ขอโทษลูกอีกครั้งนะ หวังว่าลูกจะเข้าใจแม่ หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ แม่สัญญาว่า แม่จะดูแลหนูให้ดี ให้สมกับเป็นแม่ที่ดีของหนูนะ ลาก่อนลูกรัก